ໂອເຄ ບັດນີ້ Maekeo ຊິໄປອັນນ່າຈ້າງເຂົ້າເບິ່ງນົກຍູງເນາະ ຜູ້ໜຶ່ງຊາວຢວນ ໂດຍຊິເຂົ້າໄປເบิ่ງໂດຍ ເຂົ້າຖ່າຍຮູບເນາະ ເຂົາເຈົ້າໃຫ້ເຂົ້າຖ່າຍຮູບ
是是怎么进呢？
进去嘛。
这个一张，等一下，等一下，他有一张照片。
ໄປເລີຍບໍ່
ອືມ ໄປເລີຍ
等一下，等一下。
ແປັບໜຶ່ງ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 ຍັງເຫຼືອສາມຄົນ
ມີສາມຄົນເນາະ ອັນນີ້ເປັນນົກຍູງເນາະ ເຂົາເຈົ້າເອົາມາໃຫ້ຖ່າຍເນາະ ແລ້ວກໍຊິເບິ່ງຜູ້ຄົນບັດນີ້ເບິ່ງຜູ້ຄົນທາງນັ້ນ ເຂົາເຈົ້າຊິມານັ່ງເບິ່ງເນາະ ນັ່ງເบิ่ງຈັກໜ່ອຍນົກເຂົາເຈົ້າຊິປ່ອຍນົກຍູງມາເນາະ
ເອີ
ແລ້ວ Maekeo ຊິອ່າໄລ່ໃຫ້ເບິ່ງອີກເທື່ອໜຶ່ງ ຕົວນີ້ Maekeo ມາໄລ່ໃຫ້ເບິ່ງ ວ່າ Maekeo ຖ່າຍຮູບກັບນົກຍູງເນາະ ຜູ້ໜຶ່ງສາວ
ຖ່າຍຮູບແລ້ວໄດ້ຮູບຕົວນັ້ນພ້ອມ
ໂດຍຖ່າຍຮູບແລ້ວກໍໄດ້ຮູບ
ຕົວນີ້ເປັນນົກຍູງທີ່ວ່າເພິ່ນຄັດເລືອກມາໂດຍສະເພາະເລີຍ
ໂອ້
ເອີ ເພາະມັນມັນງາມເນາະ ແມ່ນແຂງແຮງແລ້ວກໍປີກງາມ ຈະເປັນນົກຍູງນາຍແບບຕ່າງຫາກ ນາງແບບຕ່າງຫາກ ແລ້ວກໍນົກຍູງບິນໂຊຕ່າງຫາກເນາະ
ມັນມີຫຼາຍ ນົກຍູງເນາະ
ເອີ ແມ່ນແລ້ວ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າໂຊແລ້ວ Maekeo ຢາກໄປໄປຖ່າຍຮູບນຳນົກຍູງຢູ່ໃນອີກກໍໄດ້ ຕົວນັ້ນສາມສິບຢວນຊື້ຫົວ
一张，大姐。
ອີຈ້າອີຈ້າເອີຄົນດຽວຄົນດຽວ ຫຼິ້ນກັບນົກຍູງ
ບໍ່ເຄີຍເຫັນ ບໍ່ເຄີຍໄດ້ຈັບນົກຍູງຈັກເທື່ອເນາະ ຄັ້ງແລກໃນຊີວິດທີ່ວ່າໄດ້ຈັບນົກຍູງເນາະ ໂດຍ
ໂອເຄໂອເຄໂອເຄເຊັງນີ້ແມ່ແມ່ລູກຊິອອກໄປກ່ອນເດີ້ເພິ່ນເພິ່ນຊິຖ່າຍຮູບໃຫ້ແລ້ວ
你在这里拍吗？
ໂອເຄໂອເຄເຮົາຕ້ອງ
啊。
来，这里，这里。
看前面呢，这里，看这里呢。等一下，等一下，宝贝，等一下。
ໂອເຄແລ້ວອາເຈ
好了吗？
ເອົາແມ່ແມ່ເອົາຮູບອີກບໍ່ພໍແລ້ວບໍ່ອືມໄປປ່ຽນຄົນມານີ້ອືມເອີເອົາອີກຮູບໜຶ່ງເນາະເອີໂອເຄ ອັນນີ້ມັນຈະมีขนนำເປັນເປັນຫາງ ເອີ ໂຊຫາງນົກຍູງງາມຫຼາຍຕົວນີ້
乖乖听话，乖乖听话。
ບໍ່ດີເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ຈັບເດ້ເພິ່ນຕ້ອງໄດ້ຈັດຕ່າງຫາກເດ້
ໂດຍ ຕົວນີ້
ນາງແບບນາງແບບ ນາງແບບນາຍແບບ
ຫາງນົກຍູງເນາະ
来，美女，
ໂອເຄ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 
稍微过来。
ຕີກັນແລ້ວ
ມາເບິ່ງມາເວົ້ານຳ
ແມ່ເບິ່ງກ້ອງເດີ້ເບິ່ງກ້ອງເພິ່ນຊິໄດ້ຮູບ
这里啦。
还有几张啊？一张，一张得啊得啊。
ได้บ่ได้บ่แม่อืมขอวิดีโอหน่อยหนึงแม่นี่นกยุง
等一下，等一下，重拍的进来，重拍的。
他重拍吗？
不是重拍，是我们说坏了。
啊，来美女，来快快。
วันนี้ก็สิมาเอาถ่ายแล้วก็สิมาเอา
จังไหนแม่เลือกเอาเลยได้ว่าแม่มักตัวใดดิได้บ่เลือกเลือกทำกระเจ้าเลยเออถ้าว่าได้ว่าโอเคบอกกระเจ้าโอเค
看前面啊，拜拜。拜，看这个啊，看这个，笑点啊，笑起来好帅耶。
มักตัวใดแม่เลือกเอาแม่เลือกเอาใบหนึ่งเด้อเขาเจ้าสิเลือกให้แม่เลือกตัวใดแม่มักตัวใด
มันบ่ทันมี
เด้เด้เด้บ่นี่นี่นี่เบิ่งอยู่ในจอเบิ่งในจอเออมักตัวใด
โอเค
โอเคโอเค
โอเค
เอาใบเดียวบ่แล้วมันมีตัวอยู่ข้างในอีกเป็นหางตัวไทยเห็น
一张吗？
อีจางอีจางเอาอีกหุงหนึ่งบ่แม่
ได้จ่ายเงินอีกว่า
แม่น
ฮะ
บ่บ่ตัวนี้ไว้ใจ แต่ว่าคันเอาสองไม้น่าจะได้ใจ
บ่เอารูปเดียว
เอาเดียวตัวตัวเป็นหางได้แม่เอาบ่
ฮะ
ตัวไทยเป็นหางกับนกยุงกิน
ได้ละเอาตัวนี้ก็ได้ละ
โอเคเอาตัวเดียวสัก
ไล่อยู่ว่าหั่น
อืมเด็กกำลังเบิ่ง
คนเข้าเบิ่ง
ไปแม่ถ้าถ้าอยู่นู่น
โดยโอเค
สวยงามเพิ่นว่า
โดย
สวยงามค่ะเพิ่นว่า
ถ่ายให้หมดใจ
แม่เปิดเบิ่ง
โดยอ่าสบายดีเด้อมาแก้วมาเที่ยวอ่าสิบสองปันนาเนาะกสิมาเบิ่งอ่านกยุงลำแพนโดยกสิมีหลายคนมาคนกสิเต็มประมาณนี้แหละโดยคนกสิหลายโดยโอเคสวัสดีค่ะ Maekeo Saycocie สบายดีสวยค่ะแม่แก้วโดยจักหน่อยจักหน่อยอันนกยุงกะซีเขาเจ้าสิปล่อยนกยุงออกมาเนาะอยู่แถวนี้แหละโดยแม่แก้วก็สีทายบรรยากาศให้เบิ่งอ่าอยู่ไหนนี่เนาะงามๆเลยสบายดีเด้อทางร้อยกับแปดคนที่เข้ามาเบิ่งไล่แม่แก้วเนาะแม่แก้วมาเที่ยวสิบสองปันนาเนาะมาได้อ่ามาเมื่อวานนี้เนาะแก้วก็สิท่าเอาหูบึดหนึ่งเนาะเลย 要不要照一张？
来，这三个妹妹的。
ได้แล้วบ่โอเค thank you งามบ่นี่รูปแม่แก้วงามบ่นี่ ได้รูปเนาะสาวหยวน ได้รูปตัวนี้เลยไปออกไปบัดนี้นะก็สิพาไปเลาะเบิ่งอ่าอ่ะจับให้แม่บัดนี้ เบิ่งอาหารการกินเนาะเบิ่งอาหารการกินเขาเจ้าสิขาย อันนี้ก็คือแม่นพวกมากไม้เนาะพวกมากไม้เขาเจ้าสิมาขายอยู่นะ แล้วก็มีไข่ต้มมีมัน
สลี
ผู้ใดอยากนั่นก็สั่งได้เนาะมี
นวดปลาหมึก
เลือดใส่
那个葱油饼，我点一个。
ขายไส้กรอกแม่แก้วไปเบิ่งชุดบ่ชุดไตลือ
สิไปเบิ่งสุดเนาะ อันนี้แม่นข้าเจ้าให้เซาบ่หรือว่า
ซื้อซื้อต้องได้ซื้ออย่างเดียวตอนนี้บ่มีเศร้า มีแต่เฮาเบิ่งก่อนแล้วหลังจากเฮาเบิ่งโซนแล้วเฮาจึงมาซื้อเนาะ
โดย เขาเบิ่ง
แม่นแม่น เมียวอาเจ
สิมีห้างนกยูง
แม่นแล้วเป็นวี
ห้างแท้บ่อันนี้ห้างปลอม
แม่นแล้วของแท้ตัวนี้
โอ้ของแท้เหมือนเนาะ
แม่นแล้วของแท้เลย
ก็สิมี
其实还有一个呀，
ก็สิมี
外面还有。
อืมอูซือ
外面还有。
อันนี้บ่แม่นเขาเจ้าอันขึ้นมือวานนี้เนี่ย
อูสือ แม่นแล้วแม่
เป็นเม็ดเจ้าพุ่นอยู่ตลาดมืดนั่นแม่นบ่
อันเดียวกัน แม่นแล้ว
เจ้าเอาอันนาแกนอันนั้นมาพุ่นให้เป็น อันนี้นะงามงาม โอ้จะเป็นอันใหญ่งามงาม เป็นเครื่องที่ระลึกเขาเจ้าเนาะ ก็สิมี เป็นพวกนี้เลย ก็สิมีไม่กีบ ซื้อไม่กีบ กินห้างนกยูงอันนี้เป็นนกยูง มันเลยจะกินมาซื้อ ก็สิเป็นเป็นเครื่องที่ระลึกว่างานนี้แหละเนาะเครื่องไทยสวย อันนี้ก็คือแม่นนา สุดเผาสิบช่วงปัญหาเนาะ คุณเผาผู้ไทย ไทย งาม
เอฟ ซี แม่แก้วหนาวบ่เพิ่นว่า
โดยหนาวหนาวอากาศเย็นเนาะอากาศเย็นมื้อนี้เมื่อคืนนี้ฝนตกเนาะ โดยคนมาได้ไหม เบิ่งกันเลย โอ้แต่ละคนครัวเขา ฟังเสียง
右手边的这个呃，这个大树后面，我就在这里等着大家，慢慢看，不用着急啊，找一个位置见缝插针，我们团的。
แปลว่าผู้ใดมาก่อนก็สิได้นั่งบ่อนผู้ใดบ่มาก่อนก็สิได้ยืนเบิ่งเนาะเพราะว่ากลุ่มแม่แก้วมาก่อนก็สิได้นั่งบ่อนดีมาเลือกก่อนเนาะตื่นตั้งแต่หกโมงเนาะกินข้าวกินข้าวแล้วก็สิออกมา อ่า อยู่บนนี้มื้อนี้มีแต่มีเที่ยวสามบ่อนเนาะลูกเนาะ
แม่น
มีเที่ยวสามบ่อนกลุ่มแม่แก้วก็สินั่งอยู่โซนโซนนี้เนาะ
คันมาช้าหน่อยหนึงเฮาบ่มีบ่อนนั่ง
จักหน่อยถ้าว่าอ่าเขาจะปล่อยนกยูงออกมาแล้วแม่แก้วสิไล่ให้เบิ่งอีกตึมเทื่อหนึ่งเนาะอันนี้ก็สิแม่นกลุ่มพวกแม่ๆก็สิเกี่ยวมากเนาะเกี่ยวมากเกี่ยว
ไผไผเคี้ยวมาก
เกี่ยว เกี่ยวมากตั้งวง
นัวนัวเนาะ
ตั้งวงกันแล้ว
ตั้งวงเคี้ยวมากแล้ว อันนี้ก็เคี้ยวดิโอ้ก็เดี๋ยวตั้งวงเคี้ยวมากแล้วสนอ
อันนี้เขาเจ้าก็สิมาตัดทางแล้วได้
สบายดีจ้าแม่แก้ว
โดยสบายดีสบายดี
สวยค่ะแม่แก้ว
โดย
งามแม่ว่าซั่นดิ
โดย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 
คนหลายแฮงโดยบ่เป็นหยังแม่บ่เป็นหยังเขาเอาไว้แล้วเขาบ่อันนั้นดอก
จักหน่อยโดยปิดไล่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเพราะว่าจักหน่อยอันถ้าเจ้าปล่อยนกยูงมาแล้วแม่แก้วจังสีไล่ให้เบิ่งอีกตึมเทื่อหนึ่งเนาะเอาเบิ่งกลุ่มแม่ๆทุกคนได้
บวกกล้องแน่
เด็กอะไรสาวยวน
มีแต่คนสวยๆเด้อ อันนี้ก็ชายโสด อันนี้สาวโสดบ่เจ้า
โสดโสด
โอ้ แสดงว่ากลุ่มนี้มีบ่าวโสดกับสาวโสด
โสดแปดปี
อันนั้นแม่นตั้งวงซุ่มเคี้ยวหมากเลยครับ
แม่ย่า
คันบ่เคี้ยวหมากบ่ให้ลิ้นนำเพิ่นว่านะ
อันนั้นอันนั้นไม่ดองนั่นน่ะไม่ดอง
โอเคอ่าบ๊ายบาย
บ่ได้ยินโอเคปิดไลฟ์เลยลูก
เพราะว่าพวกนี้อันนั้น